หลังจากทางด้านของเซเลนสกี้นะคะก็มาเซอร์ไพรส์นะคะอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะ กลางงานประชุมแชงกรีล่านะคะ การประชุมที่เกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงกลาโหมนะคะที่สิงคโปร์ค่ะ จนเป็นที่เซอร์ไพรส์ไปทั่วโลกเลยนะคะท่านผู้ชมคะก็ล่าสุดจากข้อมูลเพจ Facebook ของท่านนายก ลอเรนซ์ วองนะคะของสิงคโปร์ค่ะท่านผู้นำคนใหม่แกะกล่องนะคะก็ให้การต้อนรับเซเลนสกี้ด้วยนะคะแล้วก็มีการลงนามการค้ากันค่ะก็ถือได้ว่าสิงคโปร์กับยูเครนเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีกันมาช้านานนะคะทางด้านของสิงคโปร์เองก็แบ่งปันความสัมพันธ์อันอบอุ่นกับยูเครนนะคะแล้วก็ให้ทั้งสองประเทศเนี่ยทำงานร่วมกันมากขึ้นประธานาธิบดีเซเลนสกี้แล้วก็ ทางด้านของนายกหว่องนะคะก็ได้คุยกันถึงเรื่องของความร่วมมือทางด้านการค้าเศรษฐกิจนะคะแล้วก็มีการลงนาม agreement กันด้วยนะคะในการที่จะเชื่อมต่อกันทางด้านต่างๆมากขึ้นในอนาคตค่ะนี่ค่ะก็หยิบภาพการลงนามมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับสิงคโปร์แล้วก็ทางด้านของยูเครนค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นภาพล่าสุดที่หยิบมาฝากนะคะลอเรนซ์ วองเองค่ะก็ได้พบทั้งลอยออสตินนะคะรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐค่ะแล้วก็ พบกับทางด้านของพลเอก รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมคนใหม่ของจีนด้วยนะคะก็เนี่ยค่ะให้การต้อนรับอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะส่วนเซเลนสกี้เองค่ะก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะคะก็ได้ของจากสิงคโปร์ติดไม้ติดมือกลับไปนอกจากนี้แล้วก็ยังได้ไปพบกับมาโกสด้วยนะคะมาโกสจูเนียร์ค่ะเป็นผู้นำคนล่าสุดของฟิลิปปินส์นะคะก็ไปชวนมาโกสให้ไปร่วมประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะเรียกได้ว่างานนี้ท่านผู้ชมคะเซเลนสกี้ชวนทุกคนค่ะยกเว้นรัสเซียทั้งๆที่จะต้องคุยกับรัสเซียนะคะแต่ชวนทุกๆคนยกเว้นรัสเซียค่ะก็เลยเป็นตรรกะที่จีนบอกว่างงๆนะคะกงๆค่ะเวทีนี้จีนก็เลยขอบายก่อนนะคะจีนบอกว่าลื้อไปเหอะงั้นอ้วยยังไม่ไปแล้วกันรู้สึกตรรกะมันทำแม่งทำแม่งเหลือเกินนะคะท่านผู้ชมคะก็เนี่ยแหละค่ะเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะที่หยิบมาฝากกันสำหรับเอเชียบ้านเราในวันนี้ส่วนสื่อกบทเมื่อเช้าช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีบทวิเคราะห์มาฝากกันนะคะก็มองตรงกันค่ะว่าการที่เซเลนสกี้มาเยือนสิงคโปร์ได้ครั้งนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเป็นฝีมือของพี่ใหญ่ของเขานั่นเองนะคะที่ต้องการจะดึงให้ยูเครนเข้ามาอยู่ในเอเชียแล้วก็ต้องการที่จะให้เอเชียเนี่ยดึงเข้าไปอยู่ในยูเครนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะจีนก็เลยเตือนสติในสื่อกบไทม์นะคะมีบทวิเคราะห์ออกมาค่ะก็บอกว่า ให้ใช้ยูเครนเนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะในการที่จะเรียนรู้บทเรียนนะคะว่ายูเครนเป็นยังไงค่ะก็ไม่อยากให้เอเชียต้องซ้ำรอยแบบนั้นนะคะจีนเองก็เตือนสติไว้เช่นนี้ค่ะแล้วก็ทางด้านของเซเลนสกี้เองเนี่ยตอนนี้เดินสายไปนู่นไปนี่ไปทั้งยุโรปนะคะมาเอเชียบ้านเรานะคะแล้วเดี๋ยวจะไปสวิตเซอร์แลนด์ไปประชุมเจรจากันด้วยนะคะก็ตอนนี้เขาก็รักษาการนะคะผู้นำของยูเครนค่ะเพราะว่าเขาเองก็หมดเทอมไปตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ก่อนที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่หยิบมาฝากกันนะคะก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะใครที่อยากให้แอดมินท่านหนึ่งนะคะที่มีโอกาสได้ไปร่วมประชุมแชงกรีลาที่สิงคโปร์นะคะมาบอกเล่าให้เราฟังถึงประสบการณ์ของเขานะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเจอเซเลนสกี้เป็นยังไงบ้างอยากมาเล่าอะไรให้เราฟังบ้างนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะคะหรือว่าตัวเขาเองจะเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าจะ inbox ก็ได้นะคะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ